หลบหนีจากไทยไปอยู่เมืองนอก บ้านหลังน้อยติ๊กฉัตรมงคล ดิ้นรนยืนส่งอาหารอยู่ตลาด ก่อนเผยเหตุถูกเด้งจากการเป็นดาราสองปีเต็ม ต้องบอกเลยว่าหายหน้าไปนานเลยทีเดียว สำหรับอดีตพระเอกและนักแสดงชื่อดัง ติ๊กฉัตรมงคลบำเพ็ญ ที่เคยแจ้งเกิดสุดๆกับบทพี่ไม้ ในละครเรื่องดอกแก้ว เวอร์ชั่นกบสุวนันท์คงยิ่งเป็นนางเอก แต่ดังอยู่ดีๆ ชีวิตกลับพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ล่าสุดหนุ่มติ๊กกลับมาแล้ว เปิดใจถึงบทเรียนแสนแพงในอดีต หลังโดนจับเสพกัญชา จนถูกเขี่ยพ้นวงการบันเทิง ถูกแบนสองปี ต้องระเห็จตัวเองไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่อเมริกา โชคดีไม่ใช่ดาราประเภทจมไม่ลง ช่วงไม่มีงาน ดิ้นรนทำมาหากินทุกทาง ทั้งเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัดเมืองทองธานี และเปิดบริษัทรับจ้างผลิตรายการ ตอนนี้เคาะสนิมตัวเองกลับมาเล่นร้าย เรื่องคาดเชือก ทางช่องเจ็ด หวังแจ้งเกิดอีกครั้ง ย้อนกลับไปเป็น สิบ ปีได้แล้วนะ ตอนนั้นเรากำลังไปได้สวย ผู้ใหญ่ก็สนับสนุน แต่ความสนุกคึกคะนองของเราครับ ก็ขอแบ่งสูบกัญชากับเพื่อน แล้วเหลือติดตัวกลับบ้าน แล้วไปเจอด่านตรวจก็เลยโดนจับ แต่ผมไม่ได้ติดนะ เจอเพื่อนเวลาไปเที่ยวถึงสูบ แต่อยู่บ้านผมก็ไม่ได้สูบ แต่ตอนนั้นข่าวที่ออกไปว่าเขาใช้คำว่าพัวพันยาเสพติด แต่ผมเสพกัญชาแค่อย่างเดียว เพราะคำว่าพัวพันยาเสพติด มันรวมถึงยาบ้า แต่ผมไม่ได้ยุ่งกับพวกนี้เลยผมเสพกัญชาอย่างเดียว เพราะคิดว่ากัญชามันมาจากธรรมชาติ ตามป่าตามเขาก็หาได้แล้ว บางคนเอาใส่อาหารก็เสพสนุกสนุก แต่ผลกลับมามันร้ายแรงมาก มันไม่คุ้มเลย แต่โอเค ผมก็ทำตามกฎของสังคม ช่องแบนสองปี เรารู้ชะตาตัวเองแล้วเราว่าจะเป็นยังไง ก็เข้าไปขอโทษผู้ใหญ่ ช่วงโดนแบนสองปี ผมต้องหาอะไรทำ เพราะไม่งั้นผมจะคิดมาก หลังจากลาผู้ใหญ่แล้วผมก็บินเดี่ยว ไปอยู่อเมริกาเลย ไปเสิร์ฟอาหาร ไปเรียนรู้ภาษา ไปหาประสบการณ์ดีกว่ามาจมอยู่กับอดีต ผมว่าบางทีชีวิตมันก็ลิขิตไม่ได้ และไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้หรอก ตอนนั้นก็มองคนรอบข้างด้วย ทำไมเขายังอยู่ได้ แล้วทำไมเราอยู่ไม่ได้ ปากกัดตีนถีบ เป็นถึงดาราแต่ไม่อายทำกิน เคยไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัดเมืองทองธานี ผมเคยไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัดเมืองทอง เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว เป็นงานที่ผมได้ลองทำดู ตอนนั้นขายสร้อยเลสที่เป็นทองเหลือง และรองเท้าสานของผู้หญิง แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว เพราะขายไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยเลิก ใครจะมองตกอับต้องมาขายของเปิดท้าย คือผมไม่ได้มองตรงนั้น ไม่ได้อายที่จะทำงาน ล่าสุดก็หวนคืนจอ กลับมาเล่นละครอีกครั้งในบทดาวร้าย หวังแจ้งเกิดให้กับตัวเอง ฝันอยากเป็นตัวตายตัวแทนรุ่นใหญ่ฤทธิ์รือชา ผมก็แอบหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นใบเบิกทางให้เราได้กลับมาอีกครั้ง เพราะโอกาสมันมาถึงแล้ว และเราก็ทิ้งห่างไปนาน การได้โอกาสครั้งนี้ ผมก็อยากพัฒนาตัวเอง อยากทุ่มเทเยอะๆ เพราะบทนี้ก็เด่นมาก ถ้าเล่นดีๆ ก็อาจเป็นใบเบิกทางให้เราก็ได้